สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมนกจาก ช่อง nokranger ครับผม วันนี้คลิปนี้เรามาทำอะไรกัน วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำ quest กระเป๋าแพทริจิโอครับ มันทำง่ายมากครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำให้ทำนะเพราะว่าสำหรับพวกที่ ซื้อชุดแฟเยอะ เดี๋ยวต่อไปมันจะไม่มีช่องเก็บของครับ และ quest เนี่ยมันทำง่ายมากครับ เดี๋ยวทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นตอนแรกมาที่เวเลียนะครับ มาคุยกับ NPC มอโกที่อยู่เวเลียนะ ไม่แน่ใจเมืองอื่นคุยได้ไหม แต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยผมคุยที่ คาร์บิออนมันไม่มี quest ให้รับ คราวนี้ผมก็เลยมารับที่เวเลียแทนขั้นตอนแรกก็ รับ quest ก่อนครับ รายสัปดาห์กระเป๋าของเพลิจิโอและมอโก รับเสร็จแล้ว มาดู quest มันให้ทำอะไรบ้าง ขั้นแรกมันบอกว่าให้ส่งมอบหนังเหนียวระดับสูงสุด ส่งมอบหนังนุ่มระดับสูงสุด ส่งมอบผ้าฝ้ายสนธยา แล้วก็ส่งมอบผ้าไหมรุ่งอรุณ ส่งมอบขนแกะปุยย้อมสีพระอาทิตย์ตกดิน วัตถุดิบพวกนี้ ต้องส่งจำนวนเท่าไหร่บ้าง มาดูรายละเอียด quest ด้านข้าง มันบอกว่าหนังเหนียว100 หนังนุ่ม100 ผ้าฝ้าย20 ผ้าไหมรุ่งอรุณ อีก20 แล้วก็ขนแกะปุยย้อมสีพระอาทิตย์ อีก5เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างเราหาจากไหนบ้าง ทีนี้เรามาดูกันว่าของแต่ละอย่าง เราหาได้จากไหนบ้าง ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะ หาขนแกะปุยย้อมสีพระอาทิตย์ก่อนนะ เพราะว่ามันง่ายสุดละ หาได้จากไหน หาได้ยังไง ถ้าใครเป็นสาย life skill ที่ทำอาหารส่งราชวังอยู่แล้วเนี่ย คงจะมีเหรียญตาตอบแทนอาหารราชวัง ทองคำเนี่ยเหลืออยู่ครับ แล้วก็ใช้เหรียญตาเนี่ยมาแลกครับ ใช้100เหรียญ ต่อขนแกะ1อันกดแรกเลยที่ NPC การค้า ราชวัง
What field is your profession in?
5 อันใช่ไหม
Cooking?
กดแรก5อัน
Alchemy?
เปิดเสร็จเรียบร้อยง่ายมาก เสร็จแล้วอย่างแรก เดี๋ยวเราไปดูอีก กี่อย่างที่เหลือ4อย่างไป ทีนี้เรามาพูดถึง วัตถุดิบที่เหลือกัน ว่าหายังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะพูดตามลำดับเลยนะ อย่างแรกหนังเหนียวระดับสูงสุด คืออันนี้ครับ หนังเหนียวระดับสูงสุด หาได้จากไหนบ้าง ถ้าง่ายก็อาจจะพีมั้งพีในตลาดอาจจะได้อยู่ แต่ถ้าวิธีทำเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงครับมา วิธีทำคือใช้หนังเหนียวระดับสูงสุดเนี่ยระดับสูงไม่ใช่สูงสุดระดับสูงเขย่าผสมกับเคลือบหนัง มันจะกลายเป็นหนังเหนียวระดับสูงสุดครับ แล้วก็วิธีทำเคลือบหนังทำยังไง ใช้น้ำยาเคมีใส เดี๋ยวส่วนผสมผมเปิดให้ดูมา เคลือบ มันบอกว่าใช้น้ำยาเคมีใส1ผงแห่งความมืด 2ยางไม้เมเปิล3แล้วก็ร่องรอย การขึ้นสู่สวรรค์ อีก3นี่คือส่วนผสม
Manners! Where are your manners?
แปรธาตุนะครับ แปรธาตุเสร็จแล้วจะได้อันนี้มาเคลือบหนังแล้วเอาเคลือบหนังไปเขย่ากับหนังที่เราต้องการทำเป็นระดับสูงสุด ในกรณีของหนังนุ่มทำเหมือนกันเลย ก็เอาหนังนุ่มระดับสูงมาเขย่ากับเคลือบหนัง ก็จะได้ตัวหนังนุ่มระดับสูงสุด ทีนี้ อีก2อย่าง ผ้าฝ้ายสนธยา ก็
What's wrong with you?
ผ้าฝ้ายอันนี้ผ้าไหม what the fuck สลับกัน ถูกละ ผ้าฝ้ายสนธยา หาจากไหนให้ทำการ เอาผ้าฝ้าย กับ น้ำมันแห่งการอดทนเนี่ยมาบดรวมกันครับ ใช้อย่างละ50นะถ้าผมจำไม่ผิด ผ้าฝ้าย สนธยานี่ไงให้เอาผ้าฝ้ายแบบนี้ กับน้ำมันแห่งการอดทน50มาบดรวมกันครับ มาบดรวมกัน แล้วก็จะออกมากลายเป็น ผ้าฝ้ายสนธยาครับ
Get on your feet if you're done.
เดี๋ยวเรื่องต้นทุน เรามาคิดกันอีกทีนะว่า ถ้าซื้อหมดทุกอย่าง ต้นทุนในการทำกระเป๋าใบนี้ราคาเท่าไหร่ ชิ้นต่อไปผ้าไหมรุ่งอรุณ ก็เหมือนกันเลยครับก็เอาผ้าไหมกับน้ำมันแห่งพายุ มาบดรวมกันครับก็จะออกมากลายเป็นผ้าไหมรุ่งอรุณ ทีนี้ส่วนผสมของการทำน้ำมันด้านล่างนะครับ
You're not the only one busy.
สลับกันนี่ว่า อย่างน้ำมันแห่งความอดทนใช่ไหม ก็ใช้กิ่งไม้ของผู้ออกบวช1ใช้อย่างนั้น1หมดเลยนะของน้ำมันนะ น้ำมันแห่งการอดทน แห่งการว่าแห่งความอดทน เลือดตัวตลก1ผลไม้1
Manners! Where are your manners?
ผง 1แล้วก็กิ่งไม้1พายุ เลือดทรราช1ผลไม้อุดมสมบูรณ์1ผงการเวลา1แล้วก็เปลือกไม้เก่าแก่1เหมือนกันครับ แล้วก็ทำการแปรธาตุครับ ก็จะออกมากลายเป็นน้ำมันแห่งพายุครับ ทีนี้วัตถุดิบครบมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมขอไปเตรียมวัตถุดิบของผมก่อน เดี๋ยวพอเตรียมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราตัดคลิปมาถึงตอน รอแลกของเลยนะว่าต้องส่งของอะไรยังไงบ้าง อ่ะไป อ่ะหลังจากที่เราเตรียมของเสร็จแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนแกะปุยย้อมสีพระอาทิตย์ ผ้าไหมรุ่งอรุณ ผ้าฝ้ายสนธยา หนังเหนียวระดับสูงสุด หนังนุ่มระดับสูงสุดอ่ะพอเราเตรียมเสร็จแล้วใช่ไหมก็มาคุยกับ NPC ตัวเดิมที่เรารับ quest ไปเลย แล้วก็กดส่งครับทีละอัน ส่งมอบหนังเหนียว หนังนุ่ม ผ้าไหม ขนแกะ ปึ๊บส่งเสร็จแล้ว นี่ไงเราก็จะได้กระเป๋ามา อ่ะอยู่นี่ แล้วกดใช้ครับ กดใช้ปุ๊บกระเป๋ามันก็จะไปอยู่ช่องเพิร์ล ก็กดใส่ชุดแฟร์เข้าไป เรียบร้อยครับเวลาจะสลับก็สลับง่ายเลย สลับง่ายมาก เรียบร้อย ทีนี้เรามาคิดต้นทุน เรามาคิดต้นทุนของตัววัตถุดิบกันว่าราคากระเป๋าเนี่ย มันคุ้มค่าที่จะทำจริงๆอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า มาดูราคามัน ขนแกะใช่ไหมขนแกะ5อัน 85,000 85500 คูณ5 420,000ทดไว้ก่อน ผ้าไหมรุ่งอรุณ ผมเอาราคาตลาดที่เป็นราคากลางนะไม่ต้องคิดสูงสุดหรือต่ำสุดนะมันได้คิดง่ายๆราคากลางนะวันที่เท่าไหร่ณวันที่16เดือน5วันนี้แหละ ไปชิ้นต่อไปผ้าไหมรุ่งอรุณ 6,300,000 คูณ20โอ้ แพงเอาเรื่องอยู่นะ ผ้าฝ้ายสนธยา7ล้าน คูณ20 140ล้านนะ หนังเหนียว600,000 คูณ160ล้าน หนังนุ่ม570,000คูณ157ล้าน บวก60บวก140บวก126แล้วก็บวก420,000เฮ้ย แม่ง100 257 257เฮ้ยเอาใหม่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  มันอันนี้บวกอันนี้แล้วก็อันนี้บวก140แล้วก็อ๋อถูกละ257บวก126แหมโชว์โง่ในเครื่องคิดเลขเลย420,000ไป ราคากระเป๋า ถ้าเราซื้อแล้วก็ส่ง quest เลย ถ้าเราซื้อแล้วก็ส่ง quest เลย ราคากระเป๋าใบนี้อยู่ที่ 383,427,500 silver ครับ อาจจะบวกลบ น่าจะราวๆสัก400แล้วมั้ง ไม่น่าเกินนี้ นั่นจะเป็นราคาของ ถ้าเราซื้อหมดทุกอย่าง ไม่ได้ทำเองเลย แต่ถ้าทำเอง อันนี้ต้องไปดู ต้นทุนของราคาวัตถุดิบอีกทีนะครับผม มันน่าจะเยอะไปนิดนึงถ้าจะให้ผมพูดนะเพราะว่าไหนจะแต้ม แปรรูปหรือว่าไหนจะแต้มแปรธาตุของทุกคนมันไม่เหมือนกันครับ ทีนี้เนี่ยถ้าจะให้ผมคำนวณออกมามันน่าจะยากอยู่ ก็เลย ต้องลองดูครับถ้าแต้มแปรธาตุหรือว่าแต้มแปรรูปของเราเนี่ยมันสูงเพียงพอ ก็อาจจะทำวัตถุดิบเองหมดทุกอย่างก็ได้ แต่ถ้าใครไม่อยากทำขี้เกียจเน้นซื้อเอาก็ ซื้อครับ ซื้อกระเป๋า เอ้ย <laughs> ซื้อกระเป๋าอะซื้อวัตถุดิบแล้วก็เอามาส่ง quest แลกกระเป๋าได้เลย ทีนี้เนี่ย พอเราทำกระเป๋าเสร็จแล้วใช่ไหม quest ของกระเป๋าเนี่ยมันจะมารับได้ทีคือหลังจากที่เราส่งไป1สัปดาห์ครับ quest ซ้ำมันอยู่ใน quest ซ้ำหรือเปล่า ไม่อยู่ฮะ ไม่รู้ quest มันอยู่ไหนขี้เกียจหา ก็หลังจากที่เราส่งไปแล้วก็นับวันไป1สัปดาห์หลังจากนั้นก็มา ส่งได้อีกรอบนึงก็เอาของแบบเดิมเลยครับมาส่ง ทีนี้ก็ จบแล้วครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง YouTube ที่ กำลังเติบโต ก็ ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ บาย